คราวนี้ผมควรจะเลือกชุดททำงานตัวไหนดีนะผมควรจะใส่อะไรดีชาวนาไปกันเลย ไงผมคือชาวนากีกี้ผมสามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดและทำอาหารอร่อยๆจากพวกมันได้เราไปดูกันสวัสดีครับผมอยากได้อาหารอันนี้คุณช่วยเตรียมพวกมันให้ผมได้ไหมทำซอสพริกอ้มีหนอนในต้นพริกไทยเราเอาพวกมันออกกันเถอะ พริกไทยโตเต็มที่พอที่จะเก็บได้แล้วละ่ะใส่พริกไทยลงในเครื่องแล้วเอาลำต้นออก เรามาหั่นพริกไทยกันหั่นพริกไทยหมดแล้ว คุณชอบส่วนผสมอาหารอันไหนหัวหอมเรามาบดพริกไทยและส่วนผสมอาหารเข้าด้วยกันเรามาเริ่มต้มซอสพ,พริกกันเติมน้ำมันสักหน่อยโรยเกลืออีกนิด ซอสพริกเผ็ดร้อนก็เสร็จแล้วล่ะเรานำมันไปใส่ในโหลก,กันทำขนมปัง ข้าวสาลีโตเต็มที่แล้วโอ้ไม่นะพวกนกกำลังกินข้าวสาลีทำหุ่นไล่กาเพื่อไล่พวกมันให้กลัวหนีไปแน่นเยี่ยมมากเลย พวกนกถูงไล่ไปแล้วแล้วเราก็มาเก็บเกี่ยวข้าวสาลีกัน เรื่งจากนี้สามารถบดข้าวสาลีให้เป็นแป้งได้แป้ขงขาวเสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำขนมปังกันเรามาใส่ส่วนผนสมอาหารอร่อยๆกันสักหน่อยนะชีด ม้วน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 แป้งโดออกมา เรามาอบขนมปังกันขนมปังอบใหม่จากเตาเสร็จแล้วอือหือกลิ่นหอมจังเลย เรามาใส่ขนมปังลงในถุงกัน ขอบคุณาฟางเป็นสถานที่ที่มีมนขลังผมทำงานที่นี่ได้อย่างมีความสุขมากนี่คือค่าจ้างคุณสำหรับวันนี้เปิดแล้วตรวจดูสิโอ้โหเรียนเยอะแยะเลย ผมได้ลองอีกอาชีพหนึ่งแล้วแน่นหน้าทึ่งไปเลยใช่ไหมล่ะ